สวัสดีครับอยู่ช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พาเบิ่งรถอีแตนหกล้อนะครับมื้อนี้ อีแตนหกล้อ ผู้ใดอยากได้ไปขนอ้อยขนมัน ราคา บ่แพงครับนี่ ประตูก็เฮ็ดมาอย่างดีเลย ประตูบานพับ อีแตนหกล้อ เครื่องนิสสันคาร์บอน100แรง แม่นบ่ป๋า แม่นเครื่องนิสสันบ่ นิสสัน100แรงครับ
ขายแล้วมีแต่คนมาซื้อจักแม่มันได้ซื้อแนวใด
นี่เด้อครับ สภาพ กระบะหกล้อเฟืองท้ายหกล้อ ห้าน็อตครับ นี่คัสซี หน้าห้าหน้าหก 48,000ครับ ขับกลับบ้านได้เลย บ่ต้องไปต่อทะเบียนยากรถอีแตนนะ บึง แบตไหม ห้าน็อตเด้อครับนี่ เดิมๆ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างเข้ามาได้ครับ 48,000 บาทเด้อครับ รถอีแตนบ่ต้องไปยากต่อทะเบียนครับ รถอีแตนนะ 48,000ตั้งแต่ซื้อรถซาลีลากกับแพงกว่านี้นะครับนี่ ขับได้ปกติเด้อ ซี่หน้าหกผมตัวนี้ พื้นปูเหล็กครับนี่ กระบะก็งามเลยล่ะ พื้นปูเหล็ก แม่นหน้าหกบ่ป๋า เนาะ ก็ที่หน้าหกเนาะ เนี่ยเบิ่งมันป๋าหก เบิ่ง รถอีแตน ตั้งแต่ซื้อซาลีลากก็แพงกว่านี้ บ่มีเคียงมีเกียร์นะ 5-6 หมื่น อันนี้ 48,000ครับนี่ 48,000เด้อ ผู้ใดสนใจก็มา ด่วนๆเลย นี่คัสซี รถเกษตรมันดีอย่างหนึ่ง มันบ่ได้เสียภาษี ไอ้ช่างป๋าใหญ่เพิ่นกำลังเช็คเบรกเช็คลม เช็คเบรกเช็คคลัตช์อยู่ ติดเครื่องฟังเสียงได้บ่ป่ะ เนาะ เออ
ติดเลย
ติดเลยเนาะ
ได้เลย
นี่เลยครับ สภาพเพิ่นกำลังเช็คคลัตช์ เช็คเบรกครับ ผู้ใดเอาไปใช้งานแบบสบายสบายเลยครับนี่ พุ้นนะ โอ้ หม้อน้ำยังแจ๋วอยู่เต็มไหม รถเกษตรมันก็ดีจังซี่ครับนี่ บ่ต้องไปต่อทะเบียนครับ ฟังเสียงเครื่องมั้ย มา แน่นอนเนี่ย เบิ่งนี่ ท่อเสียข้างหน้าเลยเด้อครับนี่ ท่อเสียข้างหน้าเลยนี่ ควันบ่มีครับ ใสๆ เลย นี่ โอ้ย แน่นอน แน่นอน เบิ่งเครื่องครับ แฮง เครื่องแฮงดี นี่ครับ รถอีแตนมันดีจังซี่นี่ นี่รถอีแตนน่ะ บ่ต้องไปเสียเงินต่อภาษียากครับนี่ สภาพใช้งานนี่ ควันมันบ่มีควันดำ บ่มีควันขาวนะครับ ใสๆ ควันใสๆ เลย ใครสนใจครับ ยิงกลางออกมาเลย 48,000 บาทนะครับ ด่วนๆ เลย เครื่อง 100 แรงนะครับ รถเกษตรนี่เห็นไหม โอ้ย รถเกษตรก็ติดสติกเกอร์กลับหัวเนาะ รถเกษตรนะครับ เบิ่งสภาพกระบะ สวยงาม ปูพื้นเหล็กครับ นี่ พูน ดับกุญแจครับ ดับกุญแจ นี่เบิ่งประตู ปิด ล็อกกึ๊บ ผู้อยากได้รถเกษตรครับ 48,000 ถือกอดซาลีครับ ขี่ได้เลย ไปเอาเข็นมัน เข็นไม้ เข็นฟืน เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผู้ใดสนใจรถบ้าน รถมือสอง รถหกล้อ 10 ล้อนะครับ ฝากกดติดตามไว้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ